คุณกริชครับ บอกว่าเป็นวิกฤตนะฮะ มันวิกฤตยังไงครับ
ครับ คือตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเมียนมาพยายามที่จะแก้วิกฤตเรื่องของการขาดแคลน เงินสกุลต่างชาติด้วยการให้ไทยเนี่ย สกุลเงินบาทไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในสกุลต่างชาติที่สำคัญของประเทศเมียนมานะครับ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาก็มีใช้ ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็มีใช้ของเงินหยวนแล้วก็เงินบาทนะเงินรูปีนะครับ แต่ว่าตอนหลังมาเนี่ยตั้งแต่ เกิดการ เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นต้นมาเนี่ย ทำให้มีปัญหานะครับอย่างค่อนข้างจะรุนแรงเรื่องของการขาดแคลน เงินทุนสำรองระหว่างประเทศ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนไปค่อนข้างจะเร็วนะครับ แล้วก็
ครับ
ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เดือนที่แล้วเนี่ยมันยังอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย จาร์ดต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์แต่มาเดือนนี้เนี่ยกระโดดไปถึง สามพันหกร้อย จาร์ดแล้วนะครับ ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจปิดนะแบบปิดที่รัฐบาลเมียนมาจะได้รับด้วยการ สมัครใจหรือไม่สมัครใจก็ตามเนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้น ซึ่งเศรษฐกิจแบบปิดนี่หมายถึงว่า จะไม่มี X ลบ M หรือว่าการ import เข้ามาแล้วก็ ไปลบเอา export ออกไปนะครับอันนั้นคือ ปัญหาหลักของประเทศเมียนมาเลยทีเดียวทำให้ เพราะว่า ประเทศทุนต่างๆทั่วโลกเนี่ยมักจะใช้ถ้าเป็นประเทศที่เปิดนะครับแต่ที่มีเศรษฐกิจเปิดนี่ก็จะใช้สี่เสาหลักด้วยกันก็คือตัว C ตัว I ตัว G ตัว X ลบ M นะครับก็คือ consumption นะครับแล้วก็ investment แล้วก็ government budget แล้วก็ export ลบ import ลบด้วย export นะครับอันนั้นคือทั่วๆไปแต่ทีนี้ ปัญหาของประเทศเมียนมาเนี่ยเนื่องจากว่าโดนแซงชั่นหลังจากที่มีการปราบปราม ผู้ เดินขบวน
ครับ
ต่างๆเกิดขึ้นทำให้ ไม่สมัครใจก็ต้องก็จำเป็นละครับเพราะว่าโดนทางรัฐบาลต่างชาติเนี่ยก็ได้ทำการปิดกั้นแล้วก็ sanction เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งในตอนวันนี้เนี่ย การ sanction ต่างๆมันก็เริ่มผลต่างๆมันก็เห็นชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วยังไม่หยุดยั้งเพียงแค่นั้นนะครับยังมี ต้องเป็นที่ยอมรับกันนะครับว่าคนรวยหรือว่าคนมีตังในประเทศเมียนมาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะออกไปเปิด ธนาคารที่ต่างประเทศกันนะครับ ประเทศที่เขานิยมไปมากที่สุดก็คือประเทศไทยกับประเทศสิงคโปร์นี่แหละครับนะครับแล้วก็
อืมครับ
ในประเทศสิงคโปร์เองเนี่ยล่าสุดเนี่ย ก็มี ธนาคารพาณิชย์นะซึ่งก็มาเปิด เป็นธนาคารสาขาในประเทศไทยนะฮะยังยังไม่ไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันนะครับก็ได้ออกจดหมายเวียนให้ถึง นักลงทุนหรือว่านักเอา ผู้ประกอบการต่างๆที่อยู่ในประเทศเมียนมาเศรษฐงเศรษฐีทั้งหลายแหล่เนี่ยให้เข้ามาปิดบัญชีนะภายในวันที่หนึ่งกันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะต้องไปปิดบัญชีที่นั่นแล้วก็เอาเงินออกมาซักถ้าไม่งั้นก็คงจะต้องหยุดทำธุรกรรมต่างๆเกิดขึ้นใน
ครับ
ตรงนั้นทำให้ตอนนี้ก็เป็นที่แตกตื่นกันนะครับว่า แล้วจะทำยังไงเงินจะไปที่ไหนแล้วก็จะ
อืม
เขาจะเอาเงินเหล่านั้นไปไว้ที่ไหนกันนะครับเพราะว่าประเทศสิงคโปร์นี่ก็เป็นแดนสวรรค์ของคนที่ไปเปิดบัญชีเนื่องจากว่าภาษีเงินได้เนี่ยส่วนบุคคลบุคคลธรรมดาก็ที่นู่นก็จะถูกกว่าที่อื่นเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
คนก็จะแห่กันไปเปิดที่นั่น นี่ก็เป็นหนึ่งในวิกฤตที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับทำให้ค่าเงินเนี่ยตกอย่าง ระเนระนาดเลยตอนนี้นะครับเพราะว่าไปจนถึง สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย แล้วเงินจัด แลกเปลี่ยนเงินบาทเนี่ย จากเดิมนี่อยู่ที่ประมาณแปดสิบจัดต่อหนึ่งบาทเนี่ยก็ถือว่า รุนแรงแล้วนะครับจากในอดีตเนี่ยประมาณสี่สิบ สามสิบห้าถึงสี่สิบจัดต่อหนึ่งบาทแต่ก่อนที่จะเกิดวิกฤต โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็จนกระทั่งมาถึงในช่วงของ การเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยก็ตกไปอยู่ที่ประมาณหกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบจัดต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยไอ้ต่อหนึ่งบาทเนี่ยก็ถึงว่ารุนแรงแล้วแล้วก็มากันนิ่งๆกันอยู่ที่ประมาณแปดสิบจัดต่อหนึ่งหนึ่งบาทแต่มาวันนี้เนี่ยไปจนถึงสูงที่ต่ำที่สุดก็ถึงร้อยกับหกจัดต่อหนึ่งบาทนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบแปดจัดต่อหนึ่งบาท
ครับ
ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะลงไปถึงไหนนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเงินเนี่ยมันจะผันผวนมากๆเพราะว่า จากผลของการที่โดนปิดนะครับเป็นเศรษฐกิจแบบปิดเนี่ยก็คือปิดประเทศนะครับ
อือฮึ
ก็ทำให้เนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนนะครับก็ผันผวนอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องปกติมากๆแล้วก็กระแสเงินสด ในในท้องตลาดเองเนี่ย เงินจัดเนี่ยก็ยังมีมีปัญหาอยู่นะครับแล้วก็เงินสกุลต่างชาติที่เกิดได้อยู่ในประเทศเมียนมาเนี่ยทำให้ ขาดแคลนโดยอย่างรวดเร็วนะครับเพราะทุกคนเนี่ย เกิดความไม่มั่นใจในเรื่องของเงินจัดและว่ามันอัตราแลกเปลี่ยนมันจะไปถึงไหนทุกคนก็ต่างเก็บเงินสกุลต่างชาติเนี่ยไว้ที่บ้านกันนะครับแล้วก็ไม่ยอมเอาออกมาใช้กัน รวมทั้งบริษัทต่างๆที่มีการส่งออกทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับก็คือส่งออกในที่นี้ก็ไม่ได้ออกไปไกลนะครับประเทศเพื่อนบ้านทั้งนั้นแหละนะครับ เอ่อก็เงินที่ได้ตรงนั้นก็พยายามที่จะเก็บนะครับจะเก็บขึ้นมาแล้วก็เงินทุนสำรองระหว่างประเทศก็ขาดแคลนนะครับแล้วเงินต่างต่างประเทศแน่นอนว่า เนื่องจากว่าทุกคนต่างเก็บเนี่ยมันก็ทำให้ขาดแคลนรัฐบาลเมียนมาเองก็ต้องใช้นโยบายอย่างอย่างที่บอกนะครับว่า ประกาศให้เงินบาทเนี่ยเป็นเงิน สำหรับเงินเงินการซื้อขายทั่วไปได้นะครับเพราะว่าถ้าขืนไม่ทำอย่างนั้นก็คงจะลำบากนะครับแล้วก็ธนาคารเองก็มีการประกาศนะครับว่าธนาคารกสิกรไทยร่วมกับธนาคาร เคแบงก์ ที่ที่ Farmer Bank ที่ที่เมียนมานี่ก็ได้ช่วยกัน มีการเปิดให้มีการโอนเงินนะครับผ่านทางธนาคารได้โดยตรงนะครับแล้วก็
ครับ
เงินตรงนั้นก็สามารถแลกเปลี่ยนกันโดยตรงแต่ที่ยังติดติดอยู่นิดๆนึงว่าอัตราแลกเปลี่ยนในการโอนเงินเนี่ยนะครับ ในท้องตลาดจริงๆเนี่ยประมาณเก้าสิบกว่าเนี่ยแต่ว่าถ้าโอนผ่านธนาคารเนี่ยถึง ร้อยร้อยเศษๆนะครับร้อยเศษๆถึงจะได้ หนึ่งหนึ่งบาทของทางเมียนมานะครับดังนั้นเนี่ย ก็ถือว่ามันก็ไม่ค่อย balance เท่าไหร่ก็ยังยังเป็นห่วงว่าคนมันจะวิ่งเข้าหาพวกโพยก๊วนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า ทางธนาคารจะกรุณานะครับลดให้มันหนีตัวเงินทางใต้ดินกับเงินบนดินเนี่ยให้มันดึงเข้ามาใกล้เคียงกันมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่จะ ทำให้คนเนี่ยหันไปใช้บริการของธนาคารนี้มากยิ่งขึ้นนะครับอันนั้นก็คือสิ่งหนึ่งที่จะต้องคิดกันแล้วอีกอันหนึ่งก็คือรัฐบาลไทยเองเนี่ยก็ถือว่าถ้าช่วงนี้นะครับพอดีว่าเผอิญมันเป็นช่วงการเลี้ยวหัวเลี้ยวหัวต่อในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีคนเข้ามาดูแลทางด้านนี้ถ้าหากว่าเป็นไปได้เนี่ยนะครับรีบๆจัดตั้งเสร็จแล้วก็รีบๆทำออกนโยบายต่างๆอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าผมเสียดายเงินที่ทาง
ครับ
ชาวเมียนมาเนี่ยถูกทางธนาคารพาณิชย์ในต่างประเทศเนี่ย ระงับการดำเนินธุรกรรมบริการให้บริการทางด้านธุรกรรมต่างๆเนี่ย เงินถ้าหากว่าเราสามารถที่จะกอบโกยเงินเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาได้นะฮะในสู่ในตลาดของประเทศไทยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงที่ให้เขาจะเข้าแบบถูกต้องตามกฎหมายให้ได้อันนั้นคือสิ่งที่น่าคิดนะครับเพราะว่าเงินเหล่านั้นเม็ดเงินค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียวเพราะว่า
อืม
อืม
จำนวนนะครับมากถึง หนึ่งจุดสอง เท่าของ จี ดี พี ของประเทศเมียนมาเลยทีเดียวครับก็ผมว่าอันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวครับครับผมครับ
อืม ครับ อ่ะนะฮะตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่เราหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับทั้งเมียนมาแล้วก็ไทยนะฮะไปด้วยกันนะ
เช้านี้นะคะ
ครับ
ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณกริช อึ้งวิฑูรสถิตย์ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ